รู้หรือไม่ โรคสมาธิสั้น คือโรคที่เกิดจากความบกพร่องในการทำงานของระบบประสาทพัฒนาการ โรคสมาธิสั้น เป็นภาวะเรื้อรังที่สามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่วัยเด็ก เรามาทำความรู้จักกับโรคนี้กันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับผมนายแพทย์วีรวัฒน์ ยอแสงรัตน์เชี่ยวชาญทางด้านโรคผิวหนังนะครับและอีกทางหนึ่งก็คือจบทางด้านเวชปฏิบัติทั่วไปด้วยครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงโรคที่พบกันบ่อยๆนะครับเรื่องของโรคสมาธิสั้นนะครับโรคสมาธิสั้นเนี่ยแน่นอนว่าทำให้มีปัญหาในการทำงานนะครับในกรณีที่โตเป็นผู้ใหญ่ทีนี้ในกรณีของเด็กๆนะครับพบว่าโรคสมาธิสั้นเนี่ยโดยทั่วไปน่าจะเกิดจากตั้งแต่ตอนที่ตั้งครรภ์นะครับถ้าตั้งครรภ์แล้วก็ไปฝากครรภ์นะครับเพื่อที่จะได้รับการดูแลเด็กที่อยู่ในครรภ์อย่างถูกต้องนะครับได้เฝ้าดูแลว่าลูกเจริญเติบโตดีหรือเปล่าแล้วก็ดูแลไม่ให้มีปัญหานะครับถ้าสมมติว่าเด็กคลอดก่อนกำหนดเนี่ยนะครับการคลอดก่อนกำหนดจะมีผลทำให้เด็กเนี่ยมีโอกาสจะเป็นโรคสมาธิสั้นได้ง่ายแม่ที่ที่อยู่ในอยู่ในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าได้รับสารตะกัว หรือว่าได้รับควันบุหรี่หรือว่าดื่มเหล้าพวกนี้นะครับก็อาจจะทำให้ลูก คลอดออกมามีปัญหาสมาธิสั้นได้หรือลูกคลอดมาแล้วเนี่ยดูให้ลูกดูโทรทัศน์หรือว่าเล่นเกมดูมือถืออะไรมากเกินไปนะครับก็จะทำให้ลูกเนี่ยได้รับการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสมอย่างนี้จะทำให้มีสมาธิสั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องพยายามระมัดระวังในการที่ดูแลเด็กเลี้ยงเด็กเมื่อคลอดมาแล้วนะครับคือจะต้องให้เด็กเนี่ยได้ มีการพัฒนาที่ถูกต้องนะครับคืออย่าให้เด็กเล่นเกมอย่าให้เด็กเล่นมือถือมากนะครับถ้าสมมติในกรณีที่เรามีปัญหาเด็กมีปัญหาเรื่องสมาธิสั้นเนี่ยนะครับซนจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะต้องไปพบแพทย์นะครับเพื่อที่จะรักษาเพราะโดยทั่วไปรักษาได้นะครับทีนี้ถ้าเราปล่อยไว้ไม่รักษาก็อาจจะแก้ไขจะลำบากขึ้นนะครับทำให้เวลาโตขึ้นมาจะมีผู้ใหญ่บางคนสมาธิสั้นซึ่งก็ทำให้คุณภาพของชีวิตของผู้ใหญ่ก็ไม่ดีเท่ากับผู้ใหญ่ที่สมาธิดีๆการที่เราจะทำอะไรก็จะทำได้ช่วงสั้นๆเพราะไม่สามารถจะทำได้ยาวนะครับเรียนให้ทราบว่าจะต้องดูแลกันไปฝากท้องนะครับแล้วก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดีเป็นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับดูแลอาหารให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ลูกเนี่ยคลอดก่อนกำหนดนะครับจะทำให้ได้ทารกที่แข็งแรงออกมาปัญหาสมาธิสั้นก็จะลดน้อยไปรวมทั้งตอนที่โตมาแล้วเนี่ยก็อย่าให้เล่นเกมเล่นดูโทรทัศน์อะไรมากเกินไปนะครับผมเชื่อว่าปัญหาพวกนี้ถ้าเราดูแลกันตั้งแต่แรกๆคนไทยเราตั้งครรภ์น้อยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ตั้งครรภ์ทีหนึ่งโดยรัฐบาลเนี่ยพยายามส่งเสริมนะครับให้หยุดให้ได้ดูแลเลี้ยงดูลูกอะไรมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราพยายามจะมีระบบที่ทำให้ส่งเสริมให้ ผู้หญิงที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยสามารถที่จะ ตั้งครรภ์แล้วก็ ให้กำเนิดกับประชากรไทยที่มีคุณภาพนะครับก็ขอให้พวกเราช่วยๆกันนะครับในการที่จะสร้างประชากรไทยที่มีคุณภาพไม่เป็นโรคสมาธิสั้นนะครับโครงการ Phuket Health Sandbox เนี่ยนะครับเราดูแล อยู่สามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพสามแห่งนะครับคือที่แหลมชั่นและที่เชิงทะเลและที่กำมะลานะครับในวันเวลาราชการก็สามารถจะคุยกันทาง telemed นะครับมีปัญหาอะไรก็คุยกันได้นะครับบางทีถ้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลอาจจะมีเวลากันน้อยขอเชิญที่ทางรพสตสามแห่งนี้นะครับเราจะให้บริการได้พูดคุยกันนะครับในวันเวลาราชการครับขอบคุณครับ